สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมอ่า ช่องช่างต๋องบาดาลซิ่งนะฮะนำทีมโดย อ่ากอกิจเจริญบาดาลนะครับผม มาทีมกับ ช่างต๋องบาดาลซิ่งนะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บ่อนี้ก็เจาะเสร็จไปแล้วนะครับเป็นบ่อขนาดหกนิ้วเจาะความลึกที่ห้าสิบเมตร อยู่ที่บ้านนาคุณน้อยนะครับผมตำบลนาคุณใหญ่อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมของเรานี่เองนะ บ่อนี้ก็เจาะเพื่อทำการเกษตร เจาะทำการเกษตรลดหญ้านะครับผม เลี้ยงวัว เจ้าของบ่อนั่งอยู่นู่น วันนี้ก็เสร็จค่ำนะฮะที่แรกวันนี้ก็จะไปเจาะสักสองบ่อนะแต่ได้บ่อเดียวว่าช่วงเที่ยงเครื่องแอร์มีปัญหาก่อน ตั้งเครื่องเจาะแล้วบ่อแรกแต่เครื่องแอร์มีปัญหาก่อนก็เลย ย้ายก็เลยกลับมาซ่อมเครื่องแอร์ก่อนก็เลยนำมาเจาะบ่อนี้รอบค่ำ เราก็ทำการสำรวจด้วยเครื่อง resist นะเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด นะ resist แล้วก็สำรวจก็ก่อนทำการเจาะ ก็ น้ำก็โอเคนะบ่อนี้ปริมาตรน้ำประมาณสิบห้าคิวถึงยี่สิบคิวได้นะ ห้าสิบเมตรตัวนี้ก็ ลูกค้าท่านไหนหรือ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจที่เจาะบ่อบาดาลหรือปรึกษาเรื่องบ่อบาดาลก็ติดต่อหาทีมงานช่างต๋องบาดาลซิ่งนะฮะผมนำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่ง ทีมงานกอกิจเจริญบาดาลของเรา บ่อนี้ก็จวดๆนะฮะ ช่างต๋องก็จะรับเจาะเจาะอยู่ที่จังหวัดนครพนมสกลนคร อุดรมุกดาหารบึงกาฬ นะครับ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ รับประกันบ่อหนึ่งปีครับผมมีใบรับประกันให้ไม่ได้น้ำไม่คิดเงิน นะครับ เราก็เสร็จละบ่อนี้รถทำหญ้าครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะน้ำดีหน่อยฮะ ลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับว่าช่างต๋องบาดาลซิ่งกับทีมงานก็เจริญบาดาลของเราไปเจาะน้ำที่ไหนวันนี้ก็ขอกราบลาครับสวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับบ๊ายบาย